รายงานพิเศษต่อไปนี้ที่จะพาท่านผู้ชมไปดูเนี่ยนะครับเราพบว่าบุคลากรก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าเทคโนโลยีและตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยติดตามจากรายงานพิเศษครับ
นักเรียนพนักงานผู้ช่วยการพยาบาลใช้ทุกทักษะทั้งการฟังสังเกตและจดบันทึกสิ่งที่อาจารย์กำลังถ่ายทอดอย่างตั้งใจหลังการสอนยังต้องทบทวนเนื้อหาเพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนเข้าใจและซึมซับหลักการที่ถูกต้องเพื่อนำไปใช้ในภาคปฏิบัติได้อย่างแม่นยำที่นี่คือโรงเรียนฝึกอบรมเป็นผู้ช่วยเหลือแพทย์และพยาบาลหลักสูตรระยะสั้นรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการเปิดมานานร่วมสิบปีผลิตบุคลากรไปแล้วยี่สิบสี่รุ่นร่วม ห้าพัน คนนอกจากหลักสูตรการดูแลเด็กเล็กและผู้สูงอายุแล้วโรงเรียนยังพัฒนาหลักสูตรการสอนที่หลากหลายเพื่อรองรับตลาดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กต่างจังหวัดแม้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแต่ผู้ชายก็เพิ่มขึ้นทุกปีเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็คือเราจะมีการสอนเสริมอะค่ะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะด้านความงาม ด้านทันตกรรม ห้องยา แลบเอ็กซเรย์ภาษาที่สามไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น เราก็มีการสอนเสริมเพื่อว่าให้ลูกศิษย์เราได้มีทางเลือกที่เขาจะได้เข้าไปทำงานในสายงานแต่ละสายงาน ส่วนใหญ่ก็คือเข้าไปทำงานในสายงานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ สถานคลินิกเสริมความงาม ศูนย์ทันตกรรม หรือโรงเรียนอนุบาลค่ะ
หลายคนยังเบนเข็มจากมหาวิทยาลัยเพราะเห็นโอกาสหารายได้เลี้ยงชีพง่ายขึ้น
ก็ตอนแรกเรียนอยู่มหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะเรียนคณะวิทยาการจัดการค่ะเอกบัญชีแล้วคราวนี้พวกวิเคราะห์หนูไม่ค่อยไหวก็เลยเปลี่ยนสายมาเรียนเรื่องการพยาบาลค่ะอาเซียนก็จะเข้ามาก็สามารถไปดูแลคนที่ต่างประเทศได้ค่ะ
เราสามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้ครับโดยไม่ต้องขอเงินพ่อแม่เรียนเราก็ใช้ภาคปฏิบัติที่ครูเขาสอนมาก็สามารถไปเรียนนั้นได้เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเร็วครับ
นักเรียนพนักงานผู้ช่วยพยาบาลทุกคนนะคะจะต้องเรียนภาคปฏิบัติสลับกับวิชาการในช่วงสามเดือนแรกค่ะซึ่งก็จะมีอาจารย์นะคะคอยควบคุมทุกขั้นตอนเพราะว่าความละเอียดรอบคอบถือเป็นหัวใจหลักของวิชาชีพพนักงานผู้ช่วยพยาบาลค่ะ